สวัสดีค่ะ วันนี้มนจะพาพี่น้องมากินตำสายบัวกุ้งสดแซ่บๆนะคะ พี่น้องนี่มนตำเองนะคะ พี่น้องกินกับเพื่อนเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง ผักก็มีผักสลัดนะคะ พี่น้องนี่ มีหลอกอัญชันด้วยพี่น้องอาจจะไม่เห็นนะคะ พี่น้อง แล้วก็มี ผักบุ้งนะคะ พี่น้อง แล้วก็มีมะเขือ แล้วก็มีโอ้ย <laughs> มีมะเขือ มียอดกระถินนิดนึงมีขนมจีนนะคะ พี่น้องกินกับขนมจีน ก่อนจะกินก็ม้วนผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะพี่น้องมาแซ่บๆด้วยกันนะคะ มาค่ะพี่น้องมาแซ่บๆด้วยกันนะคะ ตักเลยเพื่อนตักเยอะๆเลย นี่นะพี่น้องกุ้งตัวใหญ่ๆ โอ้ยดอกอัญชัน <laughs> ดอกอัญชัน <laughs> ร่วงใส่ขนมจีนนะคะพี่น้อง นี่ดอกอัญชันเพื่อนเก็บมาในสวนนะคะพี่น้อง อ๋อกินกับส้มตำเนี่ย อืม อร่อยมากนะคะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องกินข้าวจ้อมกันค่ะเนาะ กินส้มตำ ใส่กุ้งลิบเลยค่ะเนาะ เผ็ดๆค่ะมากินจ้อมกันค่ะตักเลยเพื่อนตักเยอะๆเลย <laughs> นี่นะพี่น้องกุ้ง มุนล้างให้ล้างน้ำเกลือหลายๆรอบนะคะพี่น้องให้มันสะอาด อืม อร่อย ผักสลัดสดๆนะคะพี่น้อง สายบัวกรอบๆเลยนะคะพี่น้อง มะเขือก็กรอบมากนะคะพี่น้อง เพื่อนเก็บมา อืม ตักเยอะๆเลยเพื่อน อืมขนมจีน เส้นยาวมากนะคะพี่น้องขนมจีน ตักน้ำปลาร้าราดขนมจีนลงไปนะคะพี่น้อง อืม อืม มะเขือกรอบๆ ตักเลยตักเลย ตักทางนี้เลย ตักเยอะๆเลย เพื่อนบอกว่า กลัวมัน ไม่พอกินนะพี่น้องอ่ะ ทำเยอะตักเยอะๆเลย อืม ดอกอัญชัน กินกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะพี่น้องดอกอัญชันสดๆ อืม อร่อยเลย ตอนเพื่อนยังไม่มาอยู่มนไม่เคยเก็บกินนะคะพี่น้อง <laughs> เพราะว่า ไม่รู้ว่ามัน มันขมมันขมนะพี่น้อง แต่ว่า มันไม่มีรสชาตินะคะพี่น้อง จะจืดๆอร่อยดี กินกับน้ำพริกถั่วเน่าก็อร่อยนะพี่น้องนี่ ยอดกระถิน ตักเลยกุ้ง เราล้างหลายๆรอบนะพี่น้อง อืม เอาเลยผัก ผักสดๆ นี่นะพี่น้อง กุ้งสดๆ ตัวใหญ่ๆ อืม มะเขือกรอบๆ อืม อืม ผักบุ้งสดๆ เก็บมาในสวนนะคะพี่น้อง ตักเลยเพื่อน ตักเยอะๆเลย กุ้งมาหน่อย ตักไป ขนมจีนเอาเลย ตักน้ำปลาร้าใส่เยอะๆ ไม่เป็นไร ม้วนใช้ทางช้อนทางมือเลยนะคะพี่น้อง <laughs> อืม แซ่บจริงๆนะพี่ กุ้งสดไม่ได้กินนานแล้ว กินแต่กุ้งสุกนะพี่น้อง นานๆทีกินอร่อยดีนะคะพี่น้อง กุ้งสด น้ำปลาร้านัวมากนะคะพี่น้องใส่เยอะๆนี่เลยนะคะพี่น้องกุ้งตัวใหญ่ๆ อืม ถ้าพี่น้องกลัวมันคาวก็ ล้างเกลือหลายๆรอบนะคะพี่น้อง มันจะไม่คาว จะไม่มีกลิ่นคาวนะคะพี่น้อง แล้วก็ ฝาตรงกลางมันให้มันลึก เพื่อนบอกนะคะอันนี้ ตอนแรกมันไม่รู้ ผ่าแค่ พอเอาขี้มันออกนะพี่น้อง แต่ทีนี้เพื่อนบอกว่าให้ผ่าเข้าไปลึกๆ รสชาติมันจะได้เข้าไป น้ำมันจะได้เข้าไปในเนื้อกุ้งนะพี่น้อง อร่อยดี <laughs> มันเผ็ด คิดว่ามันร้อนนะคะพี่น้อง <laughs> อืม วันนี้กินหลังบ้าน หลังบ้านเจ้านายครับพี่น้อง เสียงรถจะดังนิดนึง นกเยอะมากนะพี่น้อง ตักเยอะๆเลย กินกับขนมจีนเนี่ยอร่อยมากนะคะพี่น้อง อืม อร่อยมากนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มนขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ